พามาส่งผักแดงเป็นอย่างลูก แดงบ่สบายอีกแล้วเดี๋ยวกินหญ้าเดี๋ยวแม่พาไปกินหญ้าไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวกินปาเมนติลาติชิ ไม่ค่อยสบายเริ่มเฒ่าเริ่มท้องไม่ค่อยดีกินหยังก็ยากสาวแดงคนสวย พวน อันนี้คนจะข้าว โอ้ยบ่ได้พวนบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะขนมกะเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ลงเป็นถ่ายรูปเอา เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังเมื่อยร้อนแห้งฉีดยามาแล้วก็เมื่อยมันร้อนทั้งร้อนทั้งหนหวยจักสิว่าจั่งใด แดงให้แม่พรวนดินก่อนลูก เอาคือแนมบ่เห็นเนาะ แดงให้แม่พรวนดินก่อนลูก ไหนดูสิได้น้ำสิ เอาไปแม่พรวนดินก่อนลูกไปพี่แดงไป แดงคนสวย พรวนบักพริกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยโหระพากะมันอิตาลีนะบาซิลิโคค่ะ ใส่แกงเขียวหวานไปเมื่อวาน เห็ดเด็ดจนหมดก็เลยเนี่ย โอเค ผักกะเพราค่ะผักกะเพรา พอได้ผัดกินอยู่ค่ะ เพื่อนเขาให้มาเนาะค่ะเพื่อนที่ไป หาอยู่บ่ไกลกันปานใดให้มาผัดกะเพราผักกะเพรา ต้นบักพริกก็กำลังอันนั้นเนาะจ้ะพวนหมดละ ต้นบักพริกบักเพิกมีต้นมะพริกด้วย โอ้ย บักทั่วภูมิค่ะ อุ้ยมางำของเฮาเนาะงำว่าแม่นบักทั่วฝักยาวเป็นบักทั่วภูมิเนาะเนาะ สิหายังมาผูกขึ้นอยู่ โอ้ยบักเขียค่ะนั่นนะใบอีตู ใบอีตูใบบักอืออุ้ยใบล้านใบใหญ่ใหญ่กว่ามือคนอีก <laughs> ผักแพรวก็กำลังสวย เด็กขี้ดื้อน้อยมันแอบมาอย่างนั้น ขี้ดื้อน้อยแอบอย่างเช้าลูกมาเล่นอะไรลูกพี่ก็นะ พี่ก็นะกว่าได้มามามันจะมาซอย ยุ่งกับกัดแม่เด้โฉขึ้นมา มาเป่ามาเบิ่งแม่ทำอะไร พรวนขี้ดิน แล้วอันนี้มันคือต้นอะไรลูก ดมดูสิต้นอะไร ไม่หอมดึกทิ้งเลยโยนทิ้งเลยต้นนี้ไม่เอา มองก็ไม่เห็นลูกแม่เนี่ย ไม้กันสั่นก็ไม่มีถ่ายไปตามธรรมชาติค่ะ พอได้ลงไปค่ะ <laughs> ดื้อ <laughs> เจ้าไปไหนเอาไปสิเอาไปสิลูกเอาไป เครื่องบินได้ยินเสียงเครื่องบิน บนฟ้ามันบินได้หนูก็บินได้เหมือนเครื่องบินยังไม่รู้อีกเหรอลูก แต่หนูปีกหักแล้วแล้วทำไงอ่ะหนูปีกหักมาแล้วหนูปีกหักแล้ว <laughs> เช้ายัง ดื้อดื้อ <laughs> มาดูแม่มาดูแม่แม่ทำอะไร มาดูสิต๊อกต๊อกสิขึ้นมาสิขึ้นมาสิมาดูสิมาต้นมะเขือเราสิมะเขือเราเบ้อเร่อเลยลูกมะเขือโตแล้วมะเขือเราก็ได้ มาดูสิมาดูแม่ทำอะไรเนี่ยมาดูสิ เข้ามาเข้ามาเข้ามาดูสิอะไรอะอะไรลูกอะไรอะลูกอะไรฮะ เยอะแยะไปหมดเลย พรวนดิน พรวนผักพรวนผักไว้ให้หนู <laughs> กลัว <laughs> ดื้อไปกวนพี่แดงอย่าไปกวนพี่แดงนะถ้าเช้าอย่าไปกวนพี่แดงนะ ลูกอันนี้เราก็ดกจังเลยดูสิดำปี้เลยอะสุกแล้ว ก็ได้เชี่ยวก็ได้ก็ได้ อย่ามาสงสัยอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ของแม่อันที่พรวนดินไม่น่ากลัว เข้ามาดูสิลูกอะไรเนี่ยควาซะเนี่ยควาซะควาซะไว้ ไว้เนาะกลัวเข้าไปดูลองดูไม่จับไม่จับไม่จับ ไม่จับไม่จับไม่น่ากลัวตรงไหน เนี่ยมันมีเงาด้วยสวยด้วยไม่ใช่งู เป็นของพรวนดิน ของสำหรับพรวนดิน สงสัยมากเลยมันไม่ใช่ของพรวนดินแม่เอามาพรวนดินเฉยๆ มันเป็น อะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว ใคร ลืมแล้ว โอ้โหลูกเบลอเลยโชคเอาไหมหนูเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมไม่เอาเหรอผลไม้เยอะแยะเลยไม่กินแล้วตอนเด็กๆกินเยอะเลยตอนนี้ไม่สนแล้วเหรอ ตอนเด็กๆยุ้มได้แล่นมากหลาย สมัยนี้ว่าสนทั้งใส่แม่จะได้เก็บกินเองละมั้งลูกเบลอเลยค่ะพนันเดี๋ยวจีเก็บให้เบิ่ง โอ้ยนิ้วโป้งวันนี้โอ้ยตายนิ้วโป้งใหญ่เฉยๆแต่มันประสัดเนาะกล่องนางก็เลย หนูจะเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมมันจะเอาไหมเอาไหมลูกเอาไหม เอาไหม ไม่เอาจะเอาอันนั้นอยากได้เหล็ก ไปละ <laughs> มันยาน บินเว่อเว่อเวินเวินไปละโอ้ยเดี๋ยวจะเก็บด้วยค่ะเนี่ย กำลังสุกแน่แล้วมันง่อมจังไง ตายแล้วลูกนี้เป็นยังไงเนี่ย อะไรน้ำโชคอะไร ดื้อค่ะหัวหกค่ะ อยากน้ำอีหลาหน่อยได้หกจังหน่อยเดี๋ยวพี่แดงต้องกินยาแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะเลิกดื้อเมื่อไหร่จะเลิกซน ซนและสนมากใช่ไหมโอเคนะค่ะเนาะ มันบริษัท บริษัท